สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เราก็เดินมาถึงช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ จะพบว่าตลาดนะคะเมื่อวานนี้ทำไฮที่ต่ำลงนะคะ เครื่องมือนะคะยังแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอ ก็คาดว่าการปรับฐานเนี่ยน่าจะยังไม่จบนะคะ แล้วก็น่าจะส่งผลต่อไปถึง วันนี้แล้วก็ต้นสัปดาห์หน้านะคะ เรามองว่า มีการพักตัวนะคะ แต่ว่ามองลงไม่แรงนะคะ อาจจะเป็นแค่ sideway ถึง sideway down นะคะ ยังแนะนำว่าปรับลงมาก็รอตั้งรับได้เช่นเดิมนะคะ แนวรับหลักๆ ซึ่งซึ่งเรามองเป็นแนวรับรายสัปดาห์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งสามหกศูนย์ นะคะ ส่วนแนวต้านในระหว่างแนวรับในระหว่างวันเนี่ยก็คือประมาณสัก หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งสามหกห้า นะคะ แนวต้านกดลงมาเล็กน้อยนะคะ คือเต็มที่เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็แนวต้านย่อยก็จะเป็นช่วงประมาณ หนึ่งสามแปดห้า ถึง หนึ่งสามเก้าศูนย์ จุดค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว BH นะคะ ตัวนี้จะเห็นว่าหลังจากไป test สองร้อยสามสิบ นะคะ ราคาก็ไหลลงแรงนะคะ แต่ว่ามายืนได้ที่ low เดิม ซึ่งนอกจากจะเป็น low เดิมแล้วก็ยังเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันด้วยนะคะ ขณะที่เครื่องมือเนี่ยเกิด bullish divergence ทำให้ดูมีdownside ต่ำแล้ว แล้วก็มีโอกาสน่าลุ้น rebound มากกว่า แนวรับก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าถึงสองร้อยสอง บาทค่ะ แนวต้านประมาณ สองร้อยสิบสามถึงสองร้อยสิบห้า แล้วก็วางจุด cut loss ที่ สองร้อย บาทค่ะ ถัดมาเป็น AAV นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ลงมาค่อนข้างลึกแล้วก็ทรงตัวได้ก่อนที่จะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาเมื่อวานนี้นะคะ พร้อมกับมีสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือ Modified Stochastic ที่อยู่ในเขต Oversold ก็คาดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลุ้น rebound เช่นเดียวกัน แนวรับจะอยู่ที่ ห้า บาท แนวต้านประมาณ ห้าบาทยี่สิบห้า ถึง ห้าบาทสามสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สี่บาทเก้าสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น TIPCO นะคะ ตัวนี้เมื่อวานราคาวกกลับขึ้นมาปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันได้เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ แรงซื้อก็เข้ามาหนาแน่น แล้วก็มีสัญญาณซื้อหนุนจากเครื่องมือตัวหลักๆนะคะ มีโอกาสที่จะลุ้น rebound กลับไปยังแนวต้าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันประมาณ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่ บาทนะคะ รับที่ สิบสองจุดแปด cut loss ที่ สิบสองจุดห้า ค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ